สวัสดีค่ะพวกเรา WISDOM ค่ะเรามาสนุกกับพวกเราเยอะๆนะคะ ใครแวะผ่านไปผ่านมามาชอบชมพวกเราได้นะคะ ก็สวัสดีทุกคนที่อยู่ชั้นบนและชั้นล่างเลยนะคะ
ฮัลโหล เมื่อเสียงหัวใจของฉันเต้นแรง กว่าที่เคย ไม่เคยเต้นแรงแบบนี้ จังหวะของเสียงหัวใจ คงเป็นเพราะเธอที่เดินเข้ามา เข้ามาหา เข้ามาจับมือฉัน จังหวะก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอใช่ไหม ที่เข้ามา เปลี่ยนให้ฉันเป็นคนยิ้มง่าย อยากบอกเธอจริงๆว่าฉันไม่เคยเจอจากใคร จังหวะมาเปลี่ยนตรงที่ได้เจอเธอนั่นไง ไม่มีเธอฉันยังไม่เคยเจอจากใคร จังหวะนี้เรียกว่ารักหรือมาลืมได้ไหม จังหวะของหัวใจ จังหวะมาเปลี่ยนตรงที่ได้เจอเธอทุกทีไม่มีเธอมันจะกระจี้ที่หัวใจ อยากขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เคียงข้างฉัน แล้วจะไม่ทิ้งกันไป และความรักมากมายก็ลอยอยู่เต็มฟ้า มองที่ไหนก็สวยงาม และมันทำให้ฉันสดใส เธอใช่ไหม ที่เข้ามา เปลี่ยนให้ฉันเป็นคนยิ้มง่าย อยากบอกเธอจริงๆ ว่าฉันไม่เคยเจอจากใคร จังหวะมาเปลี่ยนตรงที่ได้เจอเธอนั้นไง ไม่มีเธอฉันยังไม่เคยเจอจากใคร จังหวะนี้เรียกว่ารักเปลี่ยนแปลงได้ไหม จังหวะของหัวใจ จังหวะมาเปลี่ยนตรงที่ได้เจอเธอทุกทีไม่มีเธอนั้นจะกระจี้ที่หัวใจ อยากขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เคียงข้างฉัน แล้วจะไม่ทิ้งกันไป ตอบแทนด้วยคำคำนี้จะรักเธอตลอดไป และไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เธอใช่ไหม ที่เข้ามา เปลี่ยนให้ฉันเป็นคนยิ้มง่าย อยากบอกเธอจริงๆจริงๆนะเธอว่าฉันไม่เคยเจอจากใคร จังหวะมาเปลี่ยนตรงที่ได้เจอเธอนั้นไง ไม่มีเธอฉันยังไม่เคยเจอจากใคร จังหวะนี้เรียกว่ารักเปลี่ยนแปลงได้ไหม จังหวะของหัวใจ จังหวะมาเปลี่ยนตรงที่ได้เจอเธอทุกทีไม่มีเธอนั้นจะกระจี้ที่หัวใจ อยากขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เคียงข้างฉัน แล้วจะไม่ทิ้งกันไป ตอบแทนด้วยคำคำนี้จะรักเธอตลอดไป และไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
เย
สวัสดีค่ะ
้ เหนื่อยไหมคะ
นี่เลยค่ะไม่เหนื่อยเลยวันนี้
นะคะ เรามาความรู้จักพวกเราดีกว่า
มาดีแบบ
สวัสดีค่ะพวกเรา
วิส
WISDOM ค่ะ ก็ เรามาแนะนำตัวทีละคนกันดีกว่าเนาะเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้จักพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ จอยู WISDOM ค่ะ
สวัสดีค่ะกุ๊กกิ๊ก WISDOM ค่ะ
สวัสดีค่ะโดนัท WISDOM ค่ะ
สวัสดีค่ะปุยนุ่น WISDOM ค่ะ สวัสดีค่ะบิววี่ WISDOM ค่ะ
เย้เพลงที่จบไปมีเพลงชื่อว่าอะไรคะพี่กุ๊กกิ๊ก
จังหวะหัวใจ
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เรา
เรา
ร้องกันด้วย เมื่อกี้ก็ร้อง
<laughs> แป๊บนึงนะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เอาใหม่ ขอประมวลกันวันนี้เรามีกี่เพลงคะ
3 เพลงค่ะ
3เพลงพร้อมยังพร้อมเพลงต่อไปยัง
พร้อมมากค่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วทุกคนพร้อมหรือยัง
งั้น พร้อมแล้วทุกคนบอกว่ารอนานแล้ว ก็เพลงนี้นะคะทุกคนเต้นได้นะคะร้องตามกันได้นะคะโบกมือตามกันได้นะคะเป็นเพลงสบายๆเนาะ
ใช่
ไปพบกับเพลงว่างไหมกันเลยดีกว่าค่ะ
ว่างไหมค่ะ
โบกมือได้นะคะ
ฝากถึงชั้นบนนะคะก็โบกมือได้นะคะ
เขาบอกว่าคนโบกมือคือคนหน้าตาดี
งั้นต้องโบกมือกันแล้วแหละ
โบกใหญ่เลย หน้าตาดีอะ
Every day, every time, everything ทำให้เหงา yeah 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 yeah. Cause it's all, cause my life, cause my tear ทำให้เหงา yeah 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 yeah. จะออกเดินก็ไปเพื่อลืมความหลังจะออกเดินไปเจอแดนแห่งมนต์ขลังชมว่าเขาก็พานั่งมองแสงจันทร์ อยากได้บนหาดทรายที่อยู่ใต้ฟ้าอยากลงไปทะเลทักคนโลมาทักฉลามดำน้ำไว้ไปพร้อมวา ไปคนเดียวคงเหงาหัวใจ จะไปด้วยกันไหม Today มันว่างว่างว่างเหมือนหัวใจ จะไปด้วยกันไหมจะพาขึ้นรถไฟแห่งความรักนำทางด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะที่ใดพร้อมจะไป ก็แค่เธอต้องการ จะโบยบินข้ามท้องฟ้าที่แสนไกล ด้วยเครื่องบินสีรุ้งข้ามดาวหมื่นพันกลางนภา ถ้าเธอนั้นไว้ใจ ส่งมือของเธอมาแล้วไปด้วยกัน Shake it. จับมือไปด้วยกันนี่แหละคือความรักไม่ต้องกลัวอะไรฉันแค่หยุดพักแค่มีเธอกับฉันนี่แหละคือความคุ้มกัน มีรอยยิ้มดีๆที่รออยู่ตรงหน้าจะมืดมิดแค่ไหนก็มีวันแดดจ้าแม้จะมีแค่ไหนพักสักนิดแล้วกันแต่ไปคนเดียวคงเหงาหัวใจ จะไปด้วยกันไหม Today มันว่างว่างว่างเหมือนหัวใจ จะไปด้วยกันไหม จะพาขึ้นรถไฟแห่งความรักนำทางด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะที่ใดพร้อมจะไป ก็แค่เธอต้องการ จะโบยบินข้ามท้องฟ้าที่แสนไกล ด้วยเครื่องบินสีรุ้งข้ามดาวหมื่นพันกลางนภา ถ้าเธอนั้นไว้ใจ ส่งมือของเธอมาแล้วไปด้วยกัน นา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 
ขอมือหน่อยแล้ว น่ารักมาก สองมือเลย
ข้างบนน่ารักมากเลย
มันว่างทั้งกายและหัวใจ มันว่า เกินไปจนใจวุ่นวายอยากออกไปพบเจอสิ่งใหม่เธออยากจะไปกับฉันไหม ไปไหม จะได้มันว่างว่างว่างมันหัวใจ จะไปด้วยกันไหม จะพาขึ้นรถไฟแห่งความรักนำทางด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะที่ใดพร้อมจะไป ก็แค่เธอต้องการ จะไปเป็นข้ามท้องฟ้าที่แสนไกล ด้วยเครื่องบินสีรุ้งข้ามดาวไม่พันกลางนภา ถ้าเธอนั้นไว้ใจ ส่งมือของเธอมาแล้วไปด้วยกัน นะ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 
รอบสุดท้ายแล้วทุกคนช่วยกันไป
นะนะนะ
โบกมือไปด้วยกันนะคะ
นะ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  นะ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 
เย้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่โบกไม้โบกมือตามกันนะคะ
เขาก็บอกแล้ว คนโบกคือคนน่ารัก คนโบกคือคนหน้าตาดี
ไม่เกี่ยว ไม่จะเล่นกับเขาเลย
เอาล่ะเพลงที่ต่อไปเพลงชื่อว่าอะไรคะน้องปุย
ว่างไหมนั่นเองค่ะทุกคน มันว่าง
น่าจะว่างจริง
หนูอยากได้ฉากเมื่อกี้มากเลย ว่างไหมโอเค มันว่างเนาะมันว่าง แล้วมีเพลงต่อไปอีกไหมคะ
มีสิคะ
มีสิคะ
เพลงต่อไปเป็นเพลงที่แบบ
แบบ
อุ้ยเรา cover กันเราจ้วย เราจ้วย
โอเคค่ะทุกคนก็น่าจะฟังพวกเรากันรู้เรื่องแหละนะ
วงนี้ไม่ขายสวยค่ะ ขายขำอย่างเดียว วันนี้เรามีอีกหนึ่งเพลงใช่ไหมคะ
เป็นบทเพลงพิเศษ
เหมือนเราเด็กพิเศษ
ไม่ปกติไม่ได้หมายถึงพิเศษแบบนั้น แต่หมายถึงเด็กพิเศษ
อ๋อเพลงพิเศษเพื่อทุกคนในวันนี้นั่นเองนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
หมายถึงคนดู
เยี่ยม
โอเค เราไปพร้อมกับเพลงพิเศษของเราดีกว่าค่ะ เพลงชื่อว่า
ดาวหางฮัลเล่
หนูรู้ว่าทุกเพลงอะไรทุกคนร้องเพลงนี้ได้
เดี๋ยวนะกำลังงงว่าทุกคนขยับอะไรกัน
คณะอะไรเนี่ย
คณะตลก
หมูกรอบ
อร่อยปะ
เพลง
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศจากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้มาดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิตเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอใจให้เธอได้ฟัง ยังมีหลายทริปที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน ในวันและเรื่องที่ยังสำคัญลูกเราที่สักวันจะเกิดมา ด้วยเป็นทางสัญญาความรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อน ขอให้ถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้มาดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิตเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ นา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  ขออยู่ในชีวิต ของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้มาดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิตเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ นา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  อยากเป็นคนที่ได้มาดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิตเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนา นะเธอ
เย้